กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมไอทีโฟซีอัสตาร์นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Seven Nights for Kakao โอเค จะเรียกว่า Kakao ก็ได้ผมเรียกว่า Kakao ตัวนี้ก็เรียกว่า Kakao Kakao มันสามคำอ่ะมันยาวใช่ไหมเรียกว่า Kakao ดีกว่ามันจะดีกว่า ตอนนี้กำลังเดินออกไปกำลังเดินเข้าห้อง ไปเอากล้วยบวชชีมากิน ยายทำไว้ให้นั่งกินบนโต๊ะคอม ซึ่งมีโต๊ะคอมแต่ก็ไม่ได้เล่นคอม โอเคผม คือผมก็เล่นมาแล้วแหละผมประมาณนานแล้วนะ เล่นมานานแล้วนะมั้ง โอเคเดี๋ยวผม ไอ้นี่ตัวที่ผมจะตอนมันจะมีอีเวนต์ login มาใหม่เป็นอีเวนต์ login อันนี้ไหมไม่ใช่เฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อ เนี่ยมันให้เรา login ใช่ละอันเนี้ยมันจะพวกนี้ผมเราจะได้อันนี้ สัตว์เลี้ยงเจฟ นี่อันนี้เทโอ ยอนฮีไค คาม่า คาม่าแล้วก็พี่ของไอรีนแล้วก็เมอร์คิวรี่แล้วก็ตัวใหม่ โอเค นี่ มาแรกมันแจกเจฟเลือกธาตุแล้วก็ เลือกธาตุสามอัน แล้วก็สัตว์เลี้ยงสไปไอสัตว์เลี้ยงเจฟ แล้วก็แจกอันนี้แจกที่มันเป็นสลามของสลามเป็นสลามหกไอห้าตัวห้าตัวแต่ถ้าสีชมพูนี่6 ดาวแน่นอน เจ็ดอัน นี้อะไรเนี่ยลินเหรอลินแล้วก็ เอาเวก50แล้วก็อีโว ไม่ใช่โอไม่ใช่อีโวโอ้ผิด เราจะได้ยอนฮีด้วยนะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ลินแน่นอน อันนี้น่าจะเป็นตัวนี้ป่ะ ถ้าให้เดา น่าจะเป็นตัวนี้มากกว่า น่าจะเป็นตัวนี้นะมั้ง น่าจะเป็นตัวนี้นี่ไงจริงๆด้วย จริงๆด้วย โอเค กูดูว่าได้ของอะไรกดไปดูตลอดเลยแล้วเมื่อกี้เข้าตรงไหนนะ โอเค แล้วก็จะมีแทโออะไรหินเวก เวกหิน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 เวก ตัวใหม่นี่อยากได้วะ ได้หลายเชลสุดได้หลายเชล ใครได้คำมาไม่ได้ทุกมันแจกเวอร์มากอะดูดิ เมอร์คิวรี่ผมมีแล้ว เมอร์คิวรี่เจฟผมมีแล้วเมอร์คิวรี่มีแล้ว เมอร์คิวรี่ผมมีแล้ว เมอร์คิวรี่ได้มาจากไหนก็ได้จากการเลือกกันแหละนะ ที่จริงได้4ดาวนะแต่เพิ่งทำ6ดาวเมื่อเช้านี่เองนะผม แล้วก็ได้ดิโปมาอีกตัวหนึ่งสุ่มได้พันเพชรอะสุ่มมาได้ตัวหนึ่ง นะผมแล้วเจฟ บอกว่าทำไมมันแปลกๆไม่ใส่เลี้ยงใส่เลี้ยงนี่ก็สุ่มได้ โอเค ผมรอนี่ผมจะเอาไปใส่ให้น้องโซอี นะครับผม เอาเวกแล้วเนาะ สมเนียนไวเบอร์ติ้งโอเคผมสุดยอดเลยโคตรโคตรหล่อ นี่ ดูทีมเหมือนจะอย่างโหดลง arena อย่างไก่ผมดูเดี๋ยวให้ดู มันไม่ใช่ arena ดิ arena มันอันนี้ นะดู arena ผมไปแค่นี้เอง ผมกินรอแล้วกัน เจอซีกไม่อเวกนะผม และอย่างนึงผมเล่นเซิร์ฟลูดี้นะผมจะ add ก็ add ได้ผมลิฟบาเรียนไลฟ์บาเรียนนั่นแหละ อือหือ โอ้โหโคตรแรงอะสัตว์คือเข้ากูตายแล้วมั้งเนี่ย มึงอย่าใช้ท่าเป่าเลยท่าเป่ามันจะสลับแผนไม่ดีเท่าไหร่ ท่าเวกมาแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยท่าเป่าเนี่ยโอ้โห โคตรเกลียดเลย สกินจุดล่างก่อนแล้วมึงค่อยอันนี้ก็ดี มานี่ เจ็บ สกินอย่าเพิ่งแปลงร่างอย่าเพิ่งแปลงร่างสกินอย่าเพิ่งแปลงร่างสกินอย่าเพิ่งแปลงร่าง อย่าเพิ่งแปลงร่างน้องใช้ skill ล่างก่อนสกิน ตายห่า หมดทีม เรียบร้อย พอท่าเป่าของลินตัวเดียวเอาเฮีย นี่ผม ในเกาหลีนะผมมันมี ไอ้คอสตูมอันนี้ผมอยากรู้ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องอนิเมะอะไรนะผม มันเรื่องอนิเมะอะไรวะ มันเท่นะโดยเฉพาะเนี่ย เหมือนนักรบเลย นักรบมือใหม่แต่ว่าแม่งโหดเนี่ย อันนี้ก็เท่นะเนี่ย นี่สุดยอดนะผม เบลิก้าเดี๋ยวยังมีคนใช้อยู่เดี๋ยวนี้ ก็ผิดแก โอเคผมจะรออีเวนต์เอาอันนี้แล้วพรุ่งนี้เอ้ยใส่ให้ตัวอะไรก่อนดีวะ โซอี้ก่อนแล้วกันเนาะโซอี้ก่อนโอเคผมก็ ให้ดูแค่นี้แหละผมไม่มีอะไรเอาแล้วแคปอัดอยู่ไหน แคปอัดอยู่ไหน แคปอัดอยู่ไหน มองดีๆมองดีๆลองลากออกมาดิ เดี๋ยวนะแคปอัด อ๋ออยู่ตรงนี้โอเค อ๋ออยู่นี่โอเคผมก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมแบะ